มาเจอหลวงปู่พอดีเลย ร่วมทำบุญ
นะครับโยมจะร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ทุกๆบุญนะครับ
สาธุอนุโมทนานะครับ
อธิษฐานจิตดู
ลูกมาจากกำแพงเพชรสุโขทัยครับปู่
อธิษฐานจิตนิพพานะปัจจโยโหตุ ตั้งใจว่าดังๆสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
มีใบได้หมดเลย อันนี้ได้พาสปอร์ต4 ใบ ถ้าสาธุซื่อๆได้ใบเดียว
ครับ
ทุกครั้งไปตลอดชีวิต จิตก็เฮาจะน้อมไปสู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน ให้เราทำบุญสัมปยุตด้วยปัญญา เข้าใจ
เข้าใจครับหลวงปู่
โอ้สาธุ เนาะ <laughs> เอาไม่ยังอีกละ <laughs> เอาสาธุอะไร
ไปถ่ายรูปมากราบหลวงปู่ทีเดียวเลย
มาด้วยกันกี่คนเนี่ย
มา17 คนครับ
โอ้ทีมงานเลยตัวนี้เนาะ
มากราบหลวงปู่ทีเดียวเลย
เดินทางมาแต่ไหนเนี่ย
มาจากกำแพงเพชรไปบึงโขงหลงไปพระธาตุพนมถ้ำนาคา
โอ้ไปหลายที่เนาะมาแต่กำแพงเพชรไปบึงโขงหลงไป พระธาตุพนมด้วย
ที่บึงโขง
โอ้นี่นะครับ โยมจากกำแพงเพชรนู่นนะครับอำเภอไหนเนาะกำแพงเพชรนี่เนาะ อำเภอเมืองเนาะสาธุอนุโมทนาสร้างบุญมาร่วมกันนะครับเลยมาเจอกันที่นี่นะครับ เด้อ มาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เร็ว
นี่นะครับนี่ญาติโยมนะครับ
เย็นๆเด้อ
มาก็มา
หลวงตามีโอกาสไปเยี่ยมที่อำนาจเจริญเด้อ อันนั้นถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ
บ้านกอบอ
หลวงปู่มั่นเป็นเคยไปเผยแผ่พระศาสนา บ้านเกิดหลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาววัดนาอยู่
นั่นแหละบ้านเกิด
วัดถ้ำกองเพลนะฮะ
นั่นแหละบ้านเกิด
มาเร็วใจ ค่อยร่วมน้อมใจหลวงพ่อนะบุญกุศลนั้นใดเทพเทวาที่ตามข้าพเจ้ามาตั้งแต่ชาติปัจจุบันขอโมทนาบุญตั้งแต่วันนี้หน้าหลวงปู่ ถึงความทุกข์คือพระนิพพานด้วยเถิด
อย่าลืม
มาอยู่มุมย้อนแสงนี่
พร้อมกันดังๆเลย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ การสร้างบารมีทุกอย่าง ถ้าไม่ตั้งจิตอย่างนี้ พาสปอร์ตคือได้ใบเดียว แต่ถ้านิพพานะประโยชน์4 ใบทุกครั้งไป เราสามารถมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ รูปพรหมรูปพรหมได้ทั้งนั้นแม้พระนิพพาน ก็ย่อมเข้าถึง อันนี้คือสมเด็จพ่อแสดงไว้อย่างนั้น มนุษย์ภูมินี้ทุกคนมาเพื่อสอแสวงหาค้าแสวง
ตัวลำดับ
ไม่ได้มาอยู่จริงๆนะ แม่นบ่ อยู่แถวอยู่บ้านมีเมนบ่ เห็นไหม เพราะวีซ่าใครวีซ่ามันเมื่อวีซ่าใครหมดก่อนคนนั้นก็กลับก่อน เข้าใจ
เข้าใจครับ
แต่ว่าไม่สำคัญว่าการกลับไปนั้นจะเอาอะไรไป ถ้าผู้ใดมีบาปก็ไปใช้กรรมในอบายภูมิ แต่ถ้าผู้ใดมีบุญ ก็ท่องเที่ยวในส่วนสุคติภพสร้างบารมีต่อไปจนกว่าจะถึงฝั่งคือพระนิพพาน อันนี้คือโลกมนุษย์ เพราะนั้นหลวงตาฝากสั้นๆอย่าหนาบูดเด้อ ผู้จักหนาบูดบ่
รู้จักครับ
แปลว่าหยัง
แต่ว่าอย่า อย่าทำหน้าบึ้งหลายจ้ะ
อ๋อ
อย่านะ
เป็นหยังจะว่ายังให้หนาบูด เพราะมันบ่งาม หมดความงาม เด้อใครทำดีเราสาธุใครทำยังไม่ดีพูดยังไม่ดี เราก็เมตตาสงสารเขา เพราะบาปจะตามล้างตามผลาญเขา คนทำไม่ดีพูดไม่ดี ไม่ควรไปโกรธเขา มันเป็นบุคคลผู้น่าสงสารมาก เด้ออันนี้ฝากไว้ มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมอำนาจเจริญนะ
วัดอะไร
นี่ฟัง ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ
บ้านเก่าบ่อ
วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน
วัดบ้านเก่าบ่อ
ก็ไปในเฟซก็ได้ก็ไปในเฟซดู
เด้อพระก็เดี๋ยวนี้ก็100 กว่ารูป แม่ชีก็30เกือบ40ทั้งแม่พระบางทีก็40 กว่า
ขอรับ
อันนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างนั้น เพราะมันเป็นถิ่นบูรพาจารย์หลวงปู่มั่นเคยไปเผยแผ่พระศาสนา หลวงปู่เสาหลวงปู่สิงห์คัตยาคัมโมพระมหาปิ่นเป็นต้นนะ แล้วก็บ้านเกิดหลวงปู่ขาวย้ำอีกเด้อ
หลวงปู่ยาวหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพล
นั่นแหละ
อ๋อวันเกิดอยู่ที่อำนาจเจริญ
หลวงตาก็ไปอยู่นั่นแหละ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ที่ผมอยู่นี่กับหลวงปู่อะไรครับ ไม่หลวงปู่นามหลวงปู่ครับ
พระครูภาวนาจิตจาธร พระเดชพระคุณพระครูภาวนาจิตจาธร
พูดง่ายๆหลวงตา
หลวงตา
จะได้ไม่ลืม เนาะ ไม่ลืมถ้าหลวงตาวัดบ้านเก่าบ่อแล้วไม่ลืมเลย เข้าใจ สาธุเย็นๆได้ละเด้อ นี่บวชหรือยัง นะ
ครับ
เอากี่ปีแล้วล่ะ โอ้ยควรบวชแล้วล่ะ เนอะ
โจ๊ะ
มีภาระอะไรไหม แล้วทำไมไม่บวชให้โยมพ่อโยมแม่ได้ปลื้มใจญาติพี่น้องได้อิ่มใจ
ถ้าบวชเดี๋ยวจะพาไปบวชที่วัดหลวงปู่เลย
วันที่ 16-17 เมษายนก็จะมีพิธีสักยุ 16-17 เมษายน พิธีพิเศษ เนี่ย ใครจะไปบวชด้วยก็วันที่ 16 เมษายน
พี่ช่วยจะไป นี่ถวายหลวงปู่ครับ
นี่ ฟังเนาะ หลวงตาไม่ได้กำหนดอะไรมากแต่ว่าถ้าบวชวันที่ 16 ถ้าจำเป็นจริงๆสิ้นเดือนก็สึกได้ แต่ถ้าไม่จำเป็นบวชตลอดชีวิตเลย
ให้หลวงปู่จับใช่ไหม
เด้อ อะไรล่ะ
พูดให้จับเป็นมงคลหน่อย ทั้งกระเป๋าแล้วก็พูด
เอาทั้งกระเป๋าเลย เดี๋ยวฟังมงคลเนาะ ฟังสั้นๆนะ เราจะอยู่ที่ใดก็ตามถ้าคิดดีพูดดีทำดี อันนี้เป็นมงคลยอดชีวิตตลอดชีวิตเลย เข้าใจ
เข้าใจครับ
ถ้าคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเป็นอัปมงคล เพราะมีแต่คนเกลียดชัง แต่ถ้าคิดดีพูดดีทำดี เวลาใดก็ตามดีทุกเวลา ดีทุกวันดีทุกเดือนดีทุกปี เข้าใจ เด้อสั้นๆเด้อ
สาธุ
อย่าหนาบูด เนาะ
ครับ
แต่อย่าลืมนะ เนาะ มันสำเร็จอยู่ที่ใจทั้งหมด เอาของใคร เย็นๆเด้อ
อันนี้เราพอแจกกันไหมเนี่ย
อันนี้ของใคร
เอามาอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ถวายหลวงปู่ขอรับ
เอา หลวงตาจะไปทำบุญให้เด้อ
อ้าวครับ
สาธุพร้อมกันดังๆอีกทีหนึ่ง
สาธุ
นิพพา
นังปัจจโยโหตุ
สมปรารถนาทุกคนเด้อ
เอากราบ
บุญจัดสรรก็เลยพ้อกันเนาะ ตั้งขึ้นมื้อนี้ตั้งใจมาจากอำนาจมากราบหลวงปู่ เมือธาตุแพง เมือนครพนม สิค่อยบัดกลับอำนาจก็สิไปกราบพระธาตุพนม
เมื่อกี้ก็ได้ไปกราบหลวงปู่บุญชื่นครับ หลวงปู่บุญชื่นมาเจอพอดีเลย ก็ได้เวียนเทียน ก็วันนี้ก็ได้เป็นมงคลที่มาต่อหน้าหลวงปู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ
ภาวนาเด้อล่ะเด้อ เย็นเย็น
เข้า
ใจนะ
คณะต้นบุญกำแพงเพชรใส่เบอร์โทรไปด้วย
เออ มันจะได้สะดวกเนาะ
ถ้าหลวงปู่ไปกำแพง ผมมีที่น้อยๆ ที่